เราไปดูว่า ในเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กำชับทุกหน่วยนะครับติดตามสถานการณ์ผลไม้รายงานทุกวันเร่งขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศเพื่อผลักดันราคาผลไม้ไทยให้สูงขึ้นตั้งเป้าปีทองของผลไม้ไทยนะครับนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประชุม วอรูมติดตามสถานการณ์ผลไม้ไทยปีหกแปดนะครับร่วมกับทูตพาณิชย์และพาณิชย์จังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์ในช่วงที่ผลไม้กำลังออกมากโดยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมกันผลักดันเจ็ดมาตรการครอบคลุม ยี่สิบห้า แผนงานทั้งเพิ่มการบริโภคภายในประเทศขยายตลาดต่างประเทศอำนวยความสะดวกด้านการนำเข้าส่งออกและเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบคุณภาพ และโลจิสติกเพื่อบริหารจัดการผลไม้เชิงรุกให้ราคาดีตลอดทั้งปีอันนี้ชาวบ้านฟังแล้วชื่นใจ
อืมครับผมเพราะว่าแผนงานสำคัญก็คือการมุ่งหวังให้เป็นปีทองของผลไม้ไทยนะครับ
ครับ
ที่จะช่วยให้เกษตรกรไทยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากราคาผลไม้ที่สูงขึ้นทั้งในตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ให้ความใส่ใจกับเกษตรกรและก็ภาคการเกษตรกระทรวงพาณิชย์ก็ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับให้ผลไม้ไทยเนี่ยมีตลาดรองรับที่แข็งแกร่งทั้งในและก็ต่างประเทศและก็สั่งให้ทูตพาณิชย์และก็พาณิชย์จังหวัดทำงานกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับให้เกษตรกรไทยต้องขายผลไม้ได้ในราคาดีมีรายได้เพิ่มขึ้นและอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็สั่งการให้ทูตพาณิชย์และก็พาณิชย์จังหวัดรายงานสถานการณ์ผลไม้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อจะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแก้ปัญหาให้ตรงจุดทันสถานการณ์ และก็โดยเฉพาะตามด่านจีนและก็เส้นทางส่งออกสำคัญนะครับอันนี้ก็ต้องไปเร่งแก้ปัญหาและก็อำนวยความสะดวกให้กับการส่งออกผลไม้ไทยให้คล่องตัวมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ